เรามันต้องอิมพรไวส์กันหน่อย
แต่พลอยยังทำไม่เป็นเลยอะค่ะ
ก็เดี๋ยวลองทำดู เดี๋ยวค่อยลองเรียน พลอย เชิญผู้หญิงคนนี้ออกไปจากร้าน
ได้ยังไงอะเขาเป็นลูกค้านะคะ
นี่เป็นคำสั่งนะ
แต่เจ้านายพลอยเขาบอกว่าไม่ให้ไล่อะค่ะ ถ้าพลอยไม่ทำตามเนี่ยพลอยไม่ได้เงินเดือนแน่เลย รับอะไรดีคะ
แมนฮัตตันแก้วหนึ่งจ้ะ
เดี๋ยวจะไปไหนอะ ชงแมนฮัตตันให้ก่อนพลอยชงไม่เป็น
แมนฮัตตันของแม่ อร่อยทุกแก้วที่ชงให้เลยอ่ะ ขอบคุณมาก แม่ พร้อมเล่นดนตรีก่อนนะ
อร่อยกว่าที่แม่ชงอีกนะเนี่ย
ทุกคนครับ วันนี้นะครับเพลงประจำร้านของเราเนี่ย จะมีนักร้องพิเศษครับ มาร้องให้กับวงเราด้วย เชิญครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ทางร้านของงดร้องเพลงนี้ค่ะ
ซอน
นี่จะร้องคนเดียวไม่แบ่งคนอื่นเลยเหรอ
ซอนไม่มีวันยอมให้เขาร้องเพลงของพ่อเด็ดขาด
ทำไมล่ะ
ก็เขาเป็นคนทิ้งเราไปอ่ะ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาแล้วก็ทำเป็นว่าคิดถึงเราเหลือเกิน
ซอน บางทีคนเราอ่ะก็มีเหตุผลของตัวเองนะ แล้วถ้าเราไม่เป็นเขาอ่ะเราก็ไม่เข้าใจหรอก การที่แม่ซอนกลับมา เขาอยากจะแสดงความรู้สึก ที่เขาไม่เคยมีโอกาสได้บอก
ความรู้สึกผิดอะเหรอ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ซอนต้องถามใจซอนเองต่างหากว่าจริงๆแล้ว ซอนรู้สึกยังไงกับแม่ จะไม่ให้โอกาสแม่เขาหน่อยเหรอ
ไปครับ เออคืนนี้ ฝากแม่ไปนอนอีกสักคืนนึงนะ
ได้สิ
ถ้าไม่สะดวกให้แม่มานอนบ้านเราก็ได้นะ
อ่าได้เลยยังไงก็ได้เราไม่มีปัญหา
เดี๋ยวแม่ไปหาโรงแรมอยู่แล้วกัน โฮสเทลในเมืองมีตั้งหลายที่นะไม่ต้องห่วงหรอก
ไม่ได้เลยครับแม่
ยุ่งยาก กลับไปนอนบ้านนั่นแหละจบจบ
จริงปะเนี่ย
อย่าถามเยอะได้ไหม รีบกลับเร็วๆเลยเหนื่อย
ขอบคุณนะ
อืมไม่เป็นไร มีอะไรอยากให้เราช่วยนี่บอกได้เลยนะเราอยากช่วยอะ
อืม
อย่าลื อย่าลืม อย่าลืมคนเคยรักกัน แล้วเราคงมีวัน พบกัน อย่างเค
เห็นรูปแล้ว
ย
อยากไปเที่ยวด้วยกันอีกนะครับ
อืม
นั่นพ่อ นั่นแม่และนั่นก็ซอน
อ้าว แล้วพี่อัลโต้อะ
พี่ก็ไม่ได้อยากเป็นหมีแพนด้าอยู่แล้ว
ถ่ายรูปดีกว่า ขอโทษนะครับ
นี่ รูปนี้พ่อถ่ายตอนอัลโต้กำลังเล่นเพลงแรกโชว์พวกเรา ตอนนั้นพอเล่นจบนะ อัลโต้ก็โค้งให้ผู้ชมใหญ่เลย บอกว่าจะเป็นนักดนตรีระดับโลกให้ได้อะ ตอนนี้ยังอยากเป็นอยู่ไหมลูก
ก็ตั้งแต่พ่อเสียครับ ผมก็ต้องมาดูร้านแทนพ่อแล้วครับ ก็ ร้านมันกำลังจะหมดสัญญาด้วย ผมก็ต้องพยายามหาเงินมาเซ้งร้านต่อเพื่อให้รักษาไว้ได้ครับ
แม่ก็ไม่เข้าใจนะว่าพ่อเขาคิดอะไรอะ ทำไมตอนที่แม่ชวนพ่อไปอยู่เมืองนอกด้วยกัน พ่อเขาถึงไม่ไป คนเราคงมีเหตุผลแล้วก็ทางเลือกของตัวเองกันทั้งนั้นนะเนาะ แม่เขาอยากให้ลูกประสบความสำเร็จนะ ทั้งเรื่องความฝัน แล้วก็เรื่องความรักด้วยนะ
แล้วเธอโอเคใช่เปล่า งั้นเธอไปอยู่กับแม่เถอะ เราว่าคงต้องมีเรื่องคุยกันเยอะเลยอะ เดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะ Good night ฝันดีนะ
Good night นะลูก
มันต้องอิมพรไวส์กันหน่อย